เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Piece Fighting Path นะครับพบกับผม Zakkanis กันอีกเช่นเคยนะครับผม ใน part นี้นะครับเราก็จะมาทำการแปล quest ซันจินะครับจะเป็นของระดับที่ 25 จนถึง 35 นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เราเริ่มอันดับแรกกันก่อนครับระดับ 25 นะครับ quest ที่1นะครับก็คือเคลียร์ในเรื่องหลักนะครับหรือว่า quest หลักของเรานะครับผม quest ที่2นะครับผ่านบทที่ 5 การผจญภัย quest ที่3นะครับล้างการผจญภัยบนเกาะ 3 เกาะนะฮะ quest ที่4นะครับเคลียร์ด่านล่าสมบัติชั้น 2 ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ quest ที่5นะครับการผจญภัยไม่สิ้นสุด 6 ครั้งนะครับ quest ที่7นะครับก็คือตีบอสคะแนนความกล้าสะสม 50,000 ครั้งนะครับ quest ที่7นะครับมีตัวละครนะครับพลัง 5,000 ขึ้นไป 3 ตัวนะครับ quest ที่8นะครับมีการ์ด 2 ดาว 9 ใบนะครับ quest ที่9นะครับผมห้องกัปตันระดับ 3 ส่วน quest สุดท้ายนะครับผมก็คือร่วมการปฏิบัติการ 3 ครั้งหรือว่าบอสกิลนั่นเองนะฮะซึ่งบอสกิลตรงนี้นะครับผม ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละกิลหรือว่าหัวกิลเขาจะตั้งเวลากำหนดยังไงนะครับมันจะเปิดให้เราตีนะครับช่วงประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับระยะเวลานี้1ถึง2ทุ่มนะครับเป็นระยะเวลาการตีบอสนะครับตอนต่อมานะครับผมระดับที่ 30 นะครับ quest ที่1นะครับคือการจัดส่ง 30 ครั้งอันนี้จะเป็นการจัดส่งของอุซบนะครับผม 30 ครั้งเนาะตอนนี้ผมเสร็จไปแล้ว 29 ครั้งนะครับเดี๋ยวรับอีก1ครั้งก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม quest ที่2นะครับปลุกพลังนะครับ skill ระดับ 2 ทั้งหมด 3 ตัวนะครับก็คือในโซนนี้นะฮะนี่นะครับผมไม่ได้จะระดับ2นะครับเนี่ยระดับ 2 ตรงนี้นะครับทั้งหมด 3 ตัวนี่คือปลุกพลังของ skill นะฮะ quest ที่3นะครับเคลียร์เนื้อเรื่องหลักบทที่ 10นะครับ quest ที่4นะครับเคลียร์บทที่ 7 การผจญภัย quest ที่5นะครับล้างการผจญภัยบนเกาะ 5 ครั้ง quest ที่6นะครับเคลียร์ด่านล่าสมบัติชั้น 3 ทั้งหมด 10 ครั้ง quest ที่7นะครับเคลียร์การผจญภัยระดับ 3 ทั้งหมด 4 ครั้ง quest ที่8นะครับตีบอสความกล้าคะแนนสะสมนะครับอยู่ที่ 100,000 quest ที่9นะครับเคลียร์คุก Impel Down เลเวล1ขึ้นไปนะครับคุก Impel Down เนาะส่วน quest สุดท้ายนะครับมีการ์ด 9 ใบระดับ 30 นะครับก็คือการ์ดในโซนนี้ อันนี้จะเป็นระดับเลเวล30 อย่างนี้นะครับอัพให้มันเต็ม 30 ทั้งหมด 9 ใบนะครับผม พวกนี้ก็ถือว่านับนะนับหมดเลยที่ไหนที่เป็นเลเวล30 ทั้งหมดเนี่ยคือนับหมดเลยนะครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นของเลเวล35 นะครับ quest แรกนะครับผมที่ผมยังทำไม่เสร็จนะครับคือปรับแต่งหรือสกัดกั้นทั้งหมด 10 ครั้งนะครับปรับแต่งหรือสกัดกั้นในโซนนี้นะครับมันจะเปิดให้เฉพาะการ์ดสีม่วงเท่านั้นนะครับผมเนี่ย การ์ดสีม่วงจะมีตรงโซนนี้นะครับผมเห็นไหม เนี่ยโซนนี้นะครับ ก็คือมันจะเปิดให้เฉพาะสีม่วงขึ้นไปเท่านั้นนะครับเป็นการสกัดกั้นหรือว่าเพิ่ม status ตรงไปในโซนนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่ายังไม่เปิดเนาะ ไอหาพวกขวดเนี้ยมาใช้นะครับแต่สามารถใช้ในการพวกการ์ดพวกนี้ได้นะครับผมคือจะเพิ่ม status ให้กับการ์ดของเรานั่นเองเพื่อที่จะให้ค่าพลังในส่วนนี้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม quest ที่2นะครับอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไรเพราะว่า กดไปมันยังไม่เปิดเนาะอันนี้ยังไม่เปิดนี่ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ quest ที่3นะครับจะเป็นเนื้อเรื่องหลักบทที่9นะครับ quest ที่4นะครับจบ 7 เกาะการผจญภัย quest ที่5นะครับเคลียร์ด่านผจญภัยไม่สิ้นสุดระดับ 4 ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ quest ที่6นะครับก็คือตีบอสความกล้าคะแนนสะสมอยู่ที่ 150,000 นะครับ quest ที่7นะครับเคลียร์คุก Impel Down ระดับ 5 ขึ้นไปนะฮะ quest ที่8นะครับมีตัวละครพลัง 10,000นะครับทั้งหมด 3 ตัว 9 นะครับมีการ์ด 3 ดาว 9 ใบ ก็คือการ์ดเลเวลที่ผมเอาไปให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละครับอัพเป็น 3 ดาวนะครับ 9 ใบ ส่วน quest สุดท้ายนะครับจะเป็นการทำอาหารทั้งหมด 30 ครั้งนั่นเองนะฮะอันนี้จะเป็น quest ตั้งแต่ระดับ 25 จนถึง 35 นะครับ บางอันผมไม่ได้ลง detail นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านคงจะรู้แล้วนะครับว่าอะไรกันบ้าง ผมก็จะลง detail อันที่แบบไม่คุ้นของแต่ละท่านเนาะ ไม่คุ้นว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมในการเคลียร์ quest ของซันจินะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ผมด้วยกัน แล้วเจอกันใน part ต่อไปนะครับ เราอาจจะได้มารีวิวเจ้าตัวละครซันจิระดับ SS กันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ